สวัสดีครับ เรามาเที่ยวบูรณะครับ สวัสดีครับ เรามาเที่ยวบูรณะครับ ลุงแบงค์ที่ไหนครับ
วันนี้เรามาเที่ยวกันที่ Destiny Pool Villa นะครับ อยู่ในหมู่บ้านดุสิตพัทยา ก็เดี๋ยวน่าจะมีภาพ insert จากทางตากล้องที่ก็ถ่ายไว้ ยังไงเดี๋ยวมาดูดูพวกภาพบรรยากาศรอบๆของที่พักกันว่าเป็นยังไงบ้างครับ ไปกันครับ เรือเทียบท่า
มีน้ำเลย หนึ่งสอง
มีน้ำอยู่ น้ำขึ้นหรอ นี่ขึ้นเรือชวนพี่บอสมานั่งเรือไหม
จะจมไหมเนี่ย
ไม่จบ
จับดีๆนะมึง
จับอยู่
เอ้ย
จับอยู่
เอียงอยู่นะ
จับอยู่เรือนี่ ขอนั่ง
กูนั่งเฉยๆแล้วลูก
เรือพี่บอส พี่บอสนั่งเรือไหม พี่บอสไปไหน เนี่ยชวนลุงบิ๊กเลยลุงบิ๊กลงขึ้นเรือไหม หนึ่งสอง รถตั้ง ฮะ
สไลเดอร์เป็นเล่นได้ไหม
นี่จะไปเกือบจมลื่น นี่ชูหลานเลย
ตรงไหนลึกสุดตรงไหนลึกสุด หรือเท่ากันหมด
ฮะ
ตรงไหนลึกสุด
นู่นข้างฝั่งนู้นลึก
ตรงนู้นใช่ไหม
ใจ
ขึ้นสไลเดอร์กับน้ำไหม ขึ้นสไลเดอร์กับน้ำไหม
มันจะโชว์ทันนะ
กระโดดเลย ไม่จมน้ำไหม
โอ้ตรงนี้ไม่จม
ไม่จม
ถามเป็น ระเบิดทำอะไรคะ ไม่จมด้วยตรงนี้
ไม่จม
ตรงนี้ตรงนี้ก็ยืนได้
วางไว้ข้างนอก มันต่อออกปืนเลย ไม่ลั่นอ่ะ ไม่
ก็มาใส่ตู้เย็นก่อน
ไม่งั้นเดี๋ยวมันนี่แม่บางทีใส่ตู้เย็นดีกว่าครึ่งนึง
เอาใส่เอาใส่เอาใส่สักประมาณ
ก็
นี่เพิ่งเมื่อวานแม่เล่าให้ฟังหมดแล้วเหรอ
ไอ้นี่ก็ตายแค่ เปล่าอ่ะ
ปลาหมึกก็
ไม่สวยเลยอ่ะ
น้ำไม่ถึงเอาเลย
เอาเหรอ
กระโดดอยู่เรื่อยแหละ โดนหลายคนแล้ว เหนื่อยแล้ว เข้าหน้าบู้เลย มันเข้าหน้าบู้เลย ใช่ใช่นี่ไง มันมีรูอยู่
กระโดดเหรอ หนูกระโดดเหรอ
ให้บูโดดได้ไหม
หนูกระโดดเหรอ
ให้บูโดดไหมบอสพอก่อน
กระโดดสองคน
โอ้ย บูจับได้ป่ะ บูจับให้บูได้ป่ะ หนึ่งสองสาม สองสาม
เดินมาเลย ไม่มีรับอยู่
ดีรับอยู่
หนึ่ง สองสาม
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.
เดินเลยเดินเลย
โดดไหม
จะให้ต่อเมื่อมีมือใกล้มาก
เต้นด้วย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  มาเต้นก่อน
ชอบ ชอบไหม เจ็บเท้าไหมเวลาลงมาเนี่ยไม่เจ็บเนาะเจ็บหรือเปล่า
มันมีหน้าอกมันตัวลุง
ไม่แต่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยหนูจะเจ็บไหมเพราะหนูเพราะหนูยันยันหน้าอกหนูจะเจ็บปะ ไม่เจ็บเหรอไม่ได้นะ เอาอีกไหม ให้อีกรอบหนึ่ง
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้ว ชอบไหม ชอบไหมบอกกล้องนี้ชอบไหมคะ
ชอบครับ
เมื่อกี้เป็นไงสนุกไหมครับ
สนุกครับ แม่ขาร้อนจมแล้ว เฮ้ย
คนจะจมเนี่ยเดี๋ยวแน่
เนี่ยหนูเห็นปะเห็นปะเนี่ยเห็นปะหนูไม่จมเพราะหนูมีชูชีพเห็นปะ เห็นปะเนี่ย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 เห็นปะเนี่ยปล่อยแขนปล่อยแล้วเนี่ย เห็นปะไม่จมเห็นไหมจมไหม
ไม่จม
คนจมจะคือแม่
นี่เห็นไหมไม่จมเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเห็นไหมลุงปล่อยแล้วเนี่ยเห็นไหมไม่จมเห็นไหม
แม่จะจมแล้วแม่จะจมแล้วทำยังไงเดี๋ยว
เห็นไหมไม่จม
ช่วยแม่ไหม
เนี่ยมันก็จมไปแป๊บนึงมันก็ลอยเห็นไหม
ไปเลย ไม่
ได้ปะเออได้
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
ขอโทษ
เราก็ต้องไปเล่น
ไปใครไปกับลุงบิ๊กเหรอ เออบิ๊กถ่ายได้เหรอ
ถือกล้องถือกล้องแล้วไปไปสไลเดอร์
บิ๊กถ่ายได้ไหมไหน
เอ้ย
เป็นเหรอเป็นเหรอ
ไหนกล้องหันทางไหน
บอลอะไรได้แล้วนะครับ ไป
แป๊บเดียวหาแม่เหรอ
เล่นเล่นมันอันตรายนะเล่นดี
เอาท่าอะไรท่าอะไร
บอสลุงลุงว่าลงเรือปลอดภัยกว่า อันนั้นเนี่ยจะคว้างน้องอุ่มแล้วมันไม่มีนั่น
บอลขึ้นเลยบอลขึ้นเลยแต่พ่อจับให้ ขึ้นมาขึ้นมาพ่อจับให้
ไม่พี่พี่เบิร์ดมัน
ขึ้นเลยขึ้นเลยตัวเบาขึ้นเลย นั่งเออจับเงี้ย
แม่เรือวะ เด็กเอาหลานเล่นมาทั้งวันเลยนะแม่ไป
เออดีถ่ายรูปหน่อยดิ
ขึ้นบนบกเดินไปขึ้นบนบก
หลบไปหลบ
มันเดินมาตรงนั้น จับแต่ต้องผมดู
ร้อนทำไม
พอมันล้างขา
ลงนะ
ใช่ใส่ได้เพราะถ้าผมใส่ได้
นี่ตีน้ำของพ่อเลย
ปกติคือว่ายไม่ได้ถ้ามันไม่ ขาจะจะจะไอ้ทำเนี่ยจะให้นวดขา
ถ่ายแล้ว
ถ่ายไปเปล่าถ่ายวีโอถ่ายรูปอ่ะ
ทั้งวิดีโอทั้งรูปแหละไม่กด
ได้ถ่ายกับบ๊อบ
แม่ไม่ลงกับป้า ลองสองคนเนี่ย
เรือจะไม่จมใช่ไหม
น่าจะไม่จมหรอก ลองดู
อันนี้อันนี้
จมก็มีชูชีพกลัวอะไร
อันนี้ อันนี้ท้องท้องเรือลงไปแล้วครึ่งหนึ่งนะ
เออไม่จมหรอก
นี่ นี่ท้องเรือลงไปแล้วครึ่งหนึ่งนะ
ไม่จมหรอกมันก็จะหมิ่นหมิ่นเหมือนตอนที่เราไปที่เบนซ์ลงกับพี่บิ๊กตอนนั้นน่ะที่บัสมันไล่ไปบอกขึ้นเถอะ
แล้วตาสองนิ้วตาเป็นไม่ลง
อ่า บอสทำท่าอ่า แชะด้วยนะอ่า
มะนาวไม่ค่ะไม่
เฮ้ยไม่ลอยได้บอสเกาะมันพ่อดีกว่านี่นี่
ความเรือเดี๋ยวความความเรือเดี๋ยวความเรือเดี๋ยว
คาหนังคาเขาครับ
แม่มันจะพลาดหน้านะผมเลยนะ นี่ปล่อยนะ นี่ปล่อยอยู่นะ
เออเออเออ
ตาหลานตาหลานเต้นเนี่ย ถ่ายเยอะหน่อยเต้นใหม่ลูกเต้นใหม่
ตาดูนะตาดูนะบอกเรียกตาดิตาเลยตาบอกตาดิตาดูเออตาดูตาดู
พ่อหลัง
ตาดู ตุ้ม
กลัวก่อนเฉย
รับน้องเลยนะเบส
มาแล้วน้ำกระจายปู เอายังดูดูน้ำกระจายมาแล้ว ว้าวตู ไม่ต้องลุงเบนซ์ลงไปเนี่ยเบนซ์ตัวสูงอ่ะไม่ต้องให้ลุงเบนซ์จับแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูยายก่อนดูยาย
เป็น เป็นเป็นเป็นอยู่ support อยู่ ประมาณนาทีหน้าปึ๊กหลับ
เอายายมาแล้วยายแล้วบอสรออยู่อยู่ หนึ่งสองสาม
เห็นไหมนะก็ลอยแล้วเนี่ย
เออลอยแม่ก็ว่ายได้แล้ว
แต่มันจะมันจะน้ำจะเข้าหน้าแป๊บนึง
มันสำลักเลย รับแม่ไหวไหม น้าหนักกับแม่อีกนะ น้าหนักกับแม่
เมื่อไหร่ก่อนเราอะ ได้ไหมเนี่ย มันจะลงไปแป๊บนึงไงแล้วก็ จริงๆเออจริงคนหกสิบไม่ควรเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์มาให้บัวด้วยค่ะ บ๊ายบาย